ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชซี่ก็จะพามาลงครัวหรือว่าป้าเพชซี่มาสอนทำอาหารนั่นเองนะคะ ในเมนูนะคะ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ น้ำปลานะคะ ไม่ใช่น้ำตา เพราะว่ามันมี เพลงกุ้งแช่น้ำตานะคะ ก็เนื้อร้องมันนานแล้วค่ะตอนนั้นฮิตมากเลยนะคะ เพลงนี้ฮิตมากๆเลยอ่ะ ช่วงป้า ก็กลางๆวัยกลางๆหน่อยนะคะ ก็อะไรนะจำเนื้อร้องได้คร่าวๆว่า กุ้งแช่น้ำตา สั่งมาตบปากสักจาน เอาแต่กุ้งมาละกัน น้ำตามีเต็มหัวใจอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เนื้อเพลงเขา แต่ว่าวันนี้เราเอากุ้งมาแช่น้ำปลานะคะ ไม่ใช่น้ำตานะคะ เราจะทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะรสแซ่บๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมในวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันค่ะว่าเราจะมีน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลออกมาไหมเพราะเผ็ดจัดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องมาทำนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ราดกุ้งแช่ของเรานะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมนี้ป้าแนะนำให้ใช้กระเทียมไทยนะคะกลีบเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะหอมกว่านะคะ ก็นะคะพริกกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มากน้อย แล้วแต่คนทางบ้านเลยนะคะ ว่าชอบเผ็ดไหมเผ็ดจัดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ป้าก็จะใส่นี้เนาะเพราะว่ากุ้งป้าค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ก็นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยนะคะรากผักชี นะคะรากผักชีของเราก็จะได้หอมๆนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ค่ะทีนี้ก็นะคะ พริกใส่ไปอีกดีกว่า <laughs> นะคะ ทีนี้ป้าเพชซี่มี นี่ด้วยนะคะ กระเทียมดองของป้าแกะเอาแต่เม็ดแล้วนะคะ เมื่อกี้ดูไปแล้วนะคะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมีกระเทียมดองนะคะ แต่อันนั้นยังเป็นหัวอยู่เลยนี่ป้าแกะเอาเฉพาะเม็ดเขานะคะ ค่ะใส่ลงไปนะคะ ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ นี่นะคะ ส่วนมะนาวเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่ที่หลังนะคะ เราปั่นนี่ก่อนนะคะ ใครชอบ น้ำราด แบบว่านะคะเข้มข้นก็ไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะคะ ใครอยากให้ มีรสแบบว่าน้ำเยอะๆก็ใส่น้ำอุ่น หรือว่าน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ ก่อนปั่นนะคะ เดี๋ยวป้าขอเอาป้าจะใส่ไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ป้าก็จะใส่ไป นี่นะคะ ใส่น้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็ทำการปั่นเขาเลยค่ะ ปั่นเขาเลยนะคะ ละเอียดมากละเอียดน้อยแล้วแต่คนทางบ้านเลย นี่ค่ะ ป้าก็จะไม่เอาละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้แหละ ป้าก็พอแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงรสนะคะ ใครจะใส่ผงนัวนะคะ จะใส่ผงนัว เปรี้ยวหวาน ปรุงรสตามใจคนทางบ้านเลยนะคะ ทีนี้เราก็นะคะ ปรุงรสตามใจคนทางบ้านเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงรสเขานะคะ ใส่มะนาว ใส่ น้ำปลา ปรุงรสตามใจเราเลยนะคะ พอป้าบีบมะนาวใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ ป้าก็จะผสมเขาอีกรอบนะคะ ปั่นเขาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมะนาว ของเรา ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่เลยนะคะ ใส่ไปได้เลย ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ป้าชิมรสชาติก่อนนะคะ แป๊บนึง เปรี้ยวน่าจะพอละ ป้าใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ นะคะ ปั่นอีกรอบนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาเข้าเครื่องเข้ารสเขานะคะ นี่ โอเค โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ น้ำ ราดตัวกุ้งแช่น้ำปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้เฉพาะปรุงรสนี่น้ำปลานะคะ เราจะไม่ใช้เกลือเพราะว่าเขาเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ชื่อเขาก็บอกว่ากุ้งแช่น้ำปลานะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มของเรานะคะ ทีนี้เราก็ไปจัดเตรียมจานกุ้งของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมจานกุ้งของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มของเรา น่ากินมาก ค่ะ ผัก ค่ะ ผักที่เราจะเอามาจัดจานนะคะ กระหล่ำป้าก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นะคะ ก็จะมี นี่นะคะ ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็ป้าชอบกินกระเทียมเนาะ ก็จะเอากระเทียมโรยด้วยนะคะ แล้วก็อุ้ยนี่นะคะ มะระของเรานะคะ ก็จะมาหั่นเขาหน่อยนะคะ หั่นเขาบางๆนะคะ ป้าหั่นครึ่งเอาไส้ในขูดเอาเยื่อขาวๆออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หั่นเขานะคะ ตามจำนวนที่เราจะใช้เขานะคะ หรือว่าเราจะกินนะคะ ค่ะพอเราหั่นผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะแล้วก็เอากุ้งของเราที่ นะคะ แกะเปลือกกับหัวออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาผ่านะคะ นี่เห็นไหมคะหลังเขาอย่างนี้นะคะ เราก็ผ่าเขานะคะ ตรงหลังอย่างนี้นะคะ นี่ผ่าเขาเลยนะคะ นี่ ผ่ากลางเลยนะคะ เอาไส้ดำเขาออกนะคะ นี่แบะๆเขาอย่างนี้นะคะ เอาไส้ดำเขาออกไปเลยถ้ามีนะคะ นี่ แบะๆเขาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกอันเลยนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ เท่ากับจำนวนที่เราจะทำเลยนะคะทำทุกตัวเลย นี่นะคะ นี้นะคะ แบะๆเข้าให้สวยๆนะคะ นี้นะคะ เดี๋ยวป้าก็ขออนุญาตทำให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดจานตามชอบเลยนะคะ เราชอบจัดจานแบบไหนนะคะ ก็ เอาตามใจเราเลยนะคะ นี่ป้าก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดจานให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจัดจานเสร็จแล้วเราเอาน้ำจิ้มของเรามาราดกันนะคะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตจัดจานให้เสร็จก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จัดจานเอาจัดจานตามใจเลยนะคะ คนทางบ้านนะคะว่าชอบแบบไหนอยากให้เขาออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะ ทีนี้เราก็นะคะ เอาน้ำนะคะ น้ำจิ้มของเราหรือว่าน้ำซอสของเรานะคะ มาดูตัวกุ้งของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นคำๆของใครของมันเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะกุ้งแช่น้ำปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็ไปทำการชิมกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกุ้งแช่น้ำปลานะคะไม่ใช่น้ำตาแต่ไม่รู้กินไปเผ็ดๆนี่น้ำตาจะไหลหรือเปล่านะคะแล้วก็นี่ค่ะผักของเราที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหรือว่า
น่ากินมาก
อะไรอย่างนี้นะคะก็แอมได้เลยโอเคนะคะเดี๋ยวป้าเปซี่กับเจ๊ไก่ก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินด้วยกันค่ะ
ค่ะ อนุญาตนะคะกินก่อนนะคะ
อร่อยมากโอเค
น่ากินมาก
น่ากินมาก เอาเลยเจ๊ จัดไปเลย
ใช่
ทำเป็นคำๆไว้ดีมากเลย ป้าว่าต้องใส่ น้ำจิ้มอีกหน่อย ผัก นี่นะคะ เห็นไหม มีเดอร์ผัก
ไหล
น้ำจิ้มจี๊ดมาก
จัดจ้าน
เข้มข้นมากน้ำจิ้ม ผักเยอะเอา ใบสะระแหน่
หอมสะระแหน่
ยื้อเอาดีกว่าไหม
ใช่
ผัก อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อย กินด้วยกันค่ะ อร่อยมาก
กินด้วยกันนะคะแซ่บมากเลยค่ะ
แซ่บมาก โต๊ะมันเป็นกลมๆมาเลยเนาะจัดที่นั่งยาก
ใช่
มันไม่เป็นสี่เหลี่ยม เทียมซะ
อืม
ตามด้วยใบสะระแหน่ เมนูกุ้งนี่อร่อยเนาะ ทำอะไรก็อร่อย
มะระไม่แก่มากเนาะพอดีเนาะ
อือฮึ กุ้งแช่น้ำปลาต้องกินอย่างเงี้ยสดสำคนอร่อยเนาะ
ใช่
กับแกล้ม อย่างดีเลยเนี่ย
เขาบอกมะระขมแล้วไม่เห็นขม
อืม ไม่ขม เอาไว้แช่น้ำเกลือก่อน มะระหลังๆมานี้ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนขมเนาะ
ขมมากใช่ไหม
ใช่ขมเดี๋ยวนี้ หรือเป็นเพราะว่าเราอายุเยอะขึ้นไม่รู้กินของขมแล้วก็นึกว่าของหวานเนาะ อร่อยจริง
จิ้ม จี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ
ใช่น้ำจิ้มทำแบบรสนั่นเลยใส่กระเทียมดองค่ะก็จะอร่อย ทำแช่น้ำปลานี้ ทำกุ้งแช่น้ำปลาเลยนึกถึงเพลงเลยกุ้งแช่น้ำตา สั่งมาตบปากสักจานเลย ดังนะเมื่อก่อนเนี่ยเพลงนี้ดังมากเลยนะ10 กว่าปีได้ไหมเจว่าเพลงเนี้ยถึงไหม
น่าจะถึงนะคะ
เพซซี่ก็จำไม่ได้วะฮะ
น่าจะถึงนะ
10 กว่าปีเนาะกุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำตาไม่ใช่น้ำปลา
อ่าใช่
สั่งมาตบปากสักจานเอาแต่กุ้งมาละกันน้ำตามีเต็มหัวใจ ใช่ไหม เพลงนี้แบบแบบนะ ดังมากสมัยนั้นอะ สมัย10 กว่าปีที่แล้วอะ
จะ return อีก
กลมกล่อมเนาะน้ำ เพราะเราใส่กระเทียมดองปั่นไปด้วย อร่อย
กับแก้ว
เป็นคำๆนะ แก้ว สลัดแน่ ไซส์ประมาณพอดีเนาะกุ้งแช่น้ำปลาไซส์นี้
ใช่ไม่ใหญ่เกินไป
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่ค่อยนั่นเนาะต้องกุ้งแช่น้ำปลาใหญ่เกินก็ ไม่ค่อยอร่อยนะ
ไม่ค่อยอร่อย
ใช่ ผักมีเยอะนะ เอามาเพิ่ม เอาผักชีอุ้ยต้นหอมก็ลืม
ลืมต้นหอมใช่ไหม
เดี๋ยวป้าไปเอาผักเพิ่มก่อนนะคะ
ค่ะ ได้มะระแล้วอร่อย
มะระ นี่ผักกาดแก้ว มาอย่างนี้เลยนี่ อ่ะมะระเจ๊
ค่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ กินกับผักเยอะๆอร่อยมาก สองตัวเลยเนี่ย กุ้งยังมีอีกนะ พอดีมันเต็มจานแล้ว หมดเซตนี้ทำอีกเซตก็ได้กุ้งยังเหลือ น้ำจิ้มก็เหลือเยอะ
พริกจี๊ดจ๊าดมาก
พริกขี้หนูจี๊ดจ๊าดดีด้วย
ใช่
พริกชี้ฟ้าด้วย รวมกันสองพริกเลย เลยจี๊ดจ๊าด
สวยมาก
เอา
เป็นหนึ่ง กินกุ้งแช่น้ำปลาก็มีผักเยอะๆค่ะ
ผัก กาดแก้ว
โอ้โห มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
มาไม่น้อย
ไม่เป็นไรเอาวาง
เขาเจ๊กอะ
วางนี่สวยมาก
วางนี้ดีกว่ามั้ย
ได้ค่ะ สวยมากดูเนี่ย
มันจะ โอเค
พอดีเลยอยู่ตรงหน้าพอดี
กินหมดหัวนี่ ไม่ต้องกินข้าวเย็นเลย
อิ่มผัก
อิ่มผักแน่เจ๊ คนก็บอกกินหางกุ้งนะ เราเห็นบางคนก็กินหางกุ้ง อร่อย นี่ ใส่เข้าไปอีก เผ็ดจริงๆเนาะพริก เผ็ดแบบ สะใจเลยอะกระเทียมด้วย มองจะเอาผักอะไรดี
เอาผักอะไรดี
จีดีกว่า
ขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ
โทษนะคะ กินเผ็ดๆแล้วป้าจะชอบ
พอดีเผ็ดคอแห้งต้องกินน้ำนิดนึง
เขาบอกว่าผักชีนี่ดีเนาะ ล้างฝุ่นในร่างกายได้ กินบ่อยๆเขาบอกว่า นักวิจัยทางญี่ปุ่นนะ เขา ผักชี กระเทียมก็เหมือนกัน สุดยอดเลยนะน้ำจิ้ม สะใจมาก คุณง่วงๆอย่างนี้เนาะ โล่งเลย ลุงคิดไม่ลงมาเลยค่ะ ลองไปกุ้งดองซอสวันนั้น
นะฮะ
เผ็ดเข็ด
เฮ้ยท้องเข็ดเลยนะ
เข็ดเลย เรียกลงมาก็ไม่ลงมา เข็ดเผ็ดเจอไปคำหนึ่งวันนั้นป้าห่อให้ขนาดใส่นิดเดียวพี่ขี้หนูด้วยไงคะ แกเผ็ดแกไม่ลงมาเลยแกกลัว แกเข็ดตั้งแต่อีคลิปนั้นละ เพลินดีเนาะ กินแล้วแบบเนาะจี๊ดจ๊าดเพลิน
เผ็ดได้ใจจริง
เผ็ดได้ใจจริงๆใช่ เผ็ดแบบสุดๆอะ ว้า
แซ่บมากโอ้โห โอ้อากาศกระจาย
ลงเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เผ็ดไม่ใช่เริ่มแล้วเผ็ดมากเจ๊ก็
อากาศเริ่มกระจุยกระจายแล้ว
เผ็ดจัดเริ่มทำตัวไม่ถูกแล้วใช่ไหม โอ้โห อุตส่าห์เอาที่วางไปให้วางแล้วนะถาดผัก
ไม่วาง
ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอม
กลัวเราแย่งมั้งคะก็ต้องมา
ใช่ใช่ กลัวเขาแย่งผักกิน
วางไว้ในจานเป็นหัว
ใช่ค่ะ
ไม่แย่งหรอกยังหลายเหลือหลายหัว
ชอบมากผักกาดแก้วอ่ะ อร่อย
มันนิ่มเนาะมันกรอบ
ใช่ใช่กรอบอร่อย
ทำสลัดก็อร่อย
ทำสลัดเนาะ
กรอบมาก เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเน้นแต่ผักแล้ว ค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะป้าเพชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะกุ้งแช่น้ำปลานะคะส่วนน้ำตาก็กำลังจะไหลออกมาเพราะเผ็ดจัดค่ะ เช็ดน้ำตาให้เจ๊ไก่ก่อนนะคะกลัวน้ำตาไหลออกมาเผ็ดจัดนะคะก็มาทำให้ดูแล้วค่ะมาชิมให้ดูแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยไหมเจ๊ไก่
อร่อยค่ะ
ยกนิ้วให้เลยนะคะก็ลองไปทำดูนะคะส่วนคลิปหน้าป้าเพชชี่จะพาไปทำอะไร กินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะคอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe และกดรูปกระดิ่งปิ๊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 งไว้ด้วยนะคะเวลาป้าเพชชี่มีสาระดีๆมีความรู้ใหม่ๆมีสูตรอาหารทำให้เป็นยาหรือป้าเพชชี่มาสอนทำอาหารแบบนี้นะคะก็จะมาอัพวิดีโอคลิปเรื่อยๆคือจะได้ไม่พลาดคลิปของป้าเพชชี่นั่นเองค่ะส่วนคลิปนี้ป้าเพชชี่เจ๊ไก่ ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ